สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ ก็เดี๋ยวฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะเนื่องจากดึกนะครับ ดึกแล้วไม่ค่อยฟังกันและง่วง <laughs> ตัวคนวางเองก็ยังง่วงครับ <laughs> ครับค่ำคืนนี้เปิดที่ลบครับ แปดสามหกหกศูนย์ ครับ แปดสามหกหกศูนย์ อ่า สองวันที่ผ่านมาท้ายมาทั้งคู่นะครับ วันจันทร์ก็ท้ายหกท้ายเจ็ดมา วันอังคารเมื่อวานนี้ท้ายหกท้ายศูนย์มาเจาะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ถ้าใครสังเกตดูดีๆครับ สองวันที่ผ่านมา เก้าหก รากแตกไปสองรอบนะครับ แต่วันนี้เปิดลบนะครับ แปดสามหกหกศูนย์ ก็จับที่ลบนะครับ เพราะตอนที่ผมคิดอยู่เขาลบอยู่ประมาณ สองสามร้อย จุดอะ แต่เรื่องเรื่องกว่าจะปิดตีสี่นะครับ กว่าจะปิดตีสี่ก็ ถ้าดึกแล้วขึ้นบวกก็เบาๆหน่อยกันครับ ค่ำคืนนี้ยังรักหกอยู่ครับ ยังรักหกอยู่นะ ยังรักหกอยู่ ก็ หกศูนย์ศูนย์หก เนี่ยยังชอบอยู่ครับ หกศูนย์ศูนย์หก ยังชอบอยู่ แต่เผอิญเปิด เปิดมาทั้งหกทั้งศูนย์ ก็ผมขอดูแป๊บนึงครับ อ่า ยังคงเป็นหกครับ ยังคงเป็นหก ผมเพราะ เพราะผมเล็งไว้อยู่แล้วประมาณสามคู่ ยังคงเป็นหกนะครับ วิ่งบนรุ่นล่างหกครับ และถ้าหกจะมากับศูนย์นะครับ สามคู่ที่ผมชอบก็จะมี หนึ่งศูนย์แปดหก ครับ หนึ่งศูนย์แปดหก ห้าศูนย์สี่หก คุณลบสลับบนล่างได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น แปดหกหนึ่งศูนย์ สี่หกห้าศูนย์ ในประมาณนี้นะครับ ก็อีกอันนึงก็คือ ศูนย์ศูนย์เก้าหก ครับ แล้วก็ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ และ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ร้อยมาศูนย์เข้าไปครับ ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามแล้วกันเนาะ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ สามตัวนะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าห้า ตองศูนย์ ศูนย์แปดหก ศูนย์สี่หก แล้วก็ ศูนย์เก้าหก นะครับ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้า อย่าลืมนะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เอาไปด้วยนะครับ ผมไม่ได้พิมพ์นะครับ ผมไม่ได้พิมพ์ ก็ค่ำคืนนี้ได้แนวนี้ครับ ได้แนวนี้นะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม